ก็กลับสวัสดีครับผมนบนะครับ ช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับเมื่อวานนี้ผมพาทีมงานมีแต่ผู้ชายนะครับ ไปเก็บเห็ด มื้อนี้ พาแม่บ้านนะครับ ผมแม่บ้านสวยๆ
พร้อม
สองคนนะครับ
อันนี้จ้าเก็บเห็ด
นี่เลย
เมื่อวานหมานก็เลยติดใจไปอีกจักคูก่อนไปไปอีกจักมือก่อน
ก็เลย เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมช่องผมน้องใหม่เมืองคือเอ้ยหมอแมนช่องสาย
มื้อนี้หยุด น้องใหม่เมืองภูเขียว
ช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับผม เดี๋ยวไปฮอดทางขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งอีกนึงนะครับผม เห็ดนะครับลอดอุโมงค์นะครับผม บ้านหนองคันนะครับทะลุบ้านธาตุนะครับผมจะขึ้นบ้านตาดดินทองนะครับ โอ้เป็นอุโมงค์ก็ยังอยู่ในกรุงเทพนะครับขนาดมาเก็บเห็ดนะครับผม ก็เลี้ยวขวานะครับ เข้าบ้านธาตุนะครับ
รถส่วนตัว
อันนี้เดินทางคลิปที่สองนะครับพา แม่บ้านมาเก็บนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อบ้านมาเก็บได้หลายนะครับผม ก็เลยพาขึ้นขึ้นมานะครับ นี่เลยครับ
อ้อยเป็นงาม
งามงามเนาะ
นี่เลยครับทางขึ้นครับผม
ปีนี้งาม งามคักไว้
บรรยากาศช่วงนี้สวยงามนะครับ เพราะว่ามัน โอ้โห มันเป็นหน้าฝนนะครับผม
เออ
เรามีสองเครื่องนะครับ เครื่องหน้าและเครื่องหลังนะ
หวังเลยบ่สะทกสะท้านเลย
นี่ทางก็ชันนะครับผม
แม่นมันละซื้อ
สันอยู่นี่ครับผม เบิ่งนะครับของตกออกจากงานรถนะครับผมสันอีดีครับผม วันนี้เราสบายนะครับ เราไม่ได้เป็นโชเฟอร์นะครับโอ้จิตอาสาเราล่วงนะครับผม นี่แล้ววันนี้เราเอา รถยี่ห้อไม่บอกนะครับผมบอกไม่ได้ ขึ้นแรงมากนะครับ คนนั่งถ่ายรูปก็สบายสบายนะครับ วันนี้ไม่ได้ขับ
เสียงแต่เฝ้าแลลงมาอ้วนบ่มีหยังให้เขากิน
วันนี้นะครับเราจะมีอาหารให้หรือไม่นะครับผม
โอ้เขาก็ไม่ได้เก็บมะม่วงมาให้เขาเหรอ
ไม่มีนะครับผม ก็ มาเจอลิงนะครับผม ลิงเป็นลิงป่านะครับ เริ่มวิ่งลงมานะครับว่า
ม่วง ไม่ได้เก็บมา
เพื่อนคิดว่าจะมีอาหารเนาะ
ลบในหัวหน้าลบ
แต่วันนี้เราไม่ได้เอาอาหารมานะครับผม
อ่ามื่อนี้
มันออกมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะม่วงหล่นเต็มดินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวเก็บเห็ดลงมาเดี๋ยวถ้าพ่อเดี๋ยวจะซื้อมาให้นะครับผม ได้ยินได้ยินเสียงแต่รถได้ยินเสียงแต่รถ
ว่า
หลบรถด้วยครับหลบรถด้วย
อุ้มลูกอยู่
มีลูกพร้อมอุ้มลูกพร้อม
โอ้ลูกแฝดทีหนึ่งเหรอ
เออลูกแฝดเอ้า
เลิศแท้
ขนาดลิงยังมีลูกแฝดเลยนะผม
บัวอันหนึ่งอยู่ในเอือกอันหนึ่งอยู่
บ้านตัดบ้านตัดลิ้นทองนะครับผมขึ้นมา โอเคครับ เดี๋ยวไปถึงปลายเห็ดเอาไทยเพิ่งนะครับผม มาฮอดไอ้นองกังหันอีกแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับเพิ่นปั้นน้ำนะครับผมหรือว่าบำบัดไฟฟ้ากับบลูนะครับ
ปันน้ำทรงหมู่บ้าน
ปั้นน้ำทรงหมู่บ้านนะครับผม พอมาถึงหนองนี้แล้วจะมีแพนะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกเอาคือว่าไทยนะมัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับผมนี่เลยนะครับแพ
เช่าได้เมาได้
เช่าได้มาได้นะครับผม
มีห้องน้ำด้วย
น้ำน้ำลึกอยู่นะครับมีปลาเยอะนะครับผม
รถคันนี้ของไผ
นี่เรามาเจอรถหกล้อไม่รู้ว่าของใครนะครับผมข้างหลังถาม
รถมากว่าคันนี้
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับเฮามาฮอดปลาเห็ดแล้วครับผมมาหันญาติเห็ดกันนะครับบ่ได้ไทยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่า มันขาญาติกันอยู่ นี่นะครับมาถึงน้องโสได้เห็ดนะครับ ไหน เก็บไปเสีย
เก็บแล้วเดี๋ยว
เนี่ย
อย่าอู้เอาไม่ออกให้นะหยุด หยุด
นี่นะครับ เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เราเจอเห็ดนะครับหนึ่งดอกนะครับ
บ่แม่นหนึ่งดอกแล้วเบิ่งนั่นได้เพื่อนนะ
เอ๊ะเอาเก็บให้พี่น้องครับเบิ้งเนี่ยเอายกยกขึ้นไหม
มันยังใหญ่
นี่นะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย ได้เห็ดนะครับผม นี่ยายอ่อนเห็นเพื่อนได้กับมนไหมครับได้หนึ่งดอกนะครับผม แต่ถามว่าเมียบ่ครับเมียครับถึงเมียถึงมันนะครับผม นี่ครับเพื่อนกันญาติเห็ดกันนะครับผม
ได้แล้ว นั่น
เพิ่งเข้ามาฮอดป้าเห็ดนะครับได้เห็ดไป คนละประมาณหลายเติบนะครับผม เดี๋ยวถึงมองมันหลายๆเดี๋ยวไทยเมืองชิ้นนึงครับผม เห็ดบ่บอกหมูเนาะมาหันหมูห้องหมูเอาเบิด อี
มาเคลียร์มาเคลียร์
มาเคลียร์ทั้งที่
มวนมาละ อย่าไอดิล่ะยุคนี้เพิ่นมาให้ไอเนาะ
เอาแล้วก็ตาของฉัน
โอ้คุณดิตาเขา
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับการหาเห็ดเนาะครับ
เราหอยสอกย่างนี้มัน
บอกแล้วบัดเทียบ
ม่วนใส่ล่ะ
จัดการพูดเนาะคุณพูดไปจะดอก
อ้อมแม่สู
ตัดอยู่
เอ้ย
มันพูดสามดอกบุกแรกก็ตัดอยู่
มนคือข่อยเลยยายมนคือข่อยเลย
เที่ยมึงเนี่ยโอ้ลูกเที่ยมึงมึงมึง นี่เที่ยไปเที่ยเขา
นี่ครับวิธีอีสานการเก็บเห็ดนะครับเห็ดเห็ดเห็ดอันขมนะครับหรือว่าเป็นเห็ดยูคานะครับผมเพราะว่า มองไหนที่เพิ่นมาหมุนเขาลองหมุนเบิ้งนะครับยายอ่อนใส่เสียแดงๆมันได้ไปแล้ว สามดอกแล้วนะครับผม นี่ยายชุ่มยุบเป็นแฟนได้แล้วนะครับผม
บอกแล้ว แม่ได้ขาลูกได้กิน
เอาก็บอกไอ้สัวเปิดอยู่คือไม่เห็น
เปิดใจบ้านไม่เปิด
ทำไม่เปิด
นี่ครับยายอ่อนนั่งพับเพียบนะผม
ทีนี้อย่าดีเลย
ของเขาได้
เดี๋ยวหาหาป้องเขาแม่
เดี๋ยวโปรดรับชมนะครับเดี๋ยวเห็นอีกท้ายมึงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่มาเก็บเห็ดนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้พักเที่ยงก่อนนะครับผมมากิน ข้าวเที่ยงนะครับผม กินข้าวเที่ยงก่อนนะครับที่ แพนะครับผม ก็ ถามว่ามองนี้นะครับเป็นตา สถานที่ท่องเที่ยวได้นะผมถ้าจัดดีๆนะครับ สวยงามนะครับหนองน้ำใสนะครับสะอาดนะครับผม
กะเพรากะเพราไหมคะตามสั่งมีเด้
กว้างขวางนะครับผม
กาแฟก็มีนะคะ
นะครับกินข้าวแล้วพี่น้องพักเที่ยง
ม่วงเลยนะจ้า
เขาตายแล้ว นะครับพี่น้องกินข้าวกัน
เขาเปรี้ยวมันมองเขาจะเหลือน่ะ
มองหันเลย
พักเที่ยงนะครับกินข้าวเสร็จแล้ว
มองบ่
เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดเที่ยงนึงนะครับผม โปรดรับชมครับ ก็กลับสวัสดีครับผมนบนะครับช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับเมื่อวานนี้ผมพา ทีมงานมีแต่ผู้ชายนะครับไปเก็บเห็ด มื้อนี้ พาแม่บ้านนะครับผมแม่บ้านสวยๆสองคนนะครับ
อันนี้จ้าเก็บเห็ด เมื่อวานหมานก็เลยติดใจไปอีกจักกูก่อนไปไปอีกจักมือก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมช่องผมน้องใหม่เมืองคือเอ้ยหมอแมนช่องสาย
เขียว
ช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับผม เดี๋ยวไปฮอดทางขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปไปเบิ่งอีกนึงนะครับผม เห็ดนะครับลอดอุโมงค์นะครับผม บ้านหนองคันนะครับทะลุบ้านธาตุนะครับผมจะขึ้นบ้านตาดดินทองนะครับ โอ้เป็นอุโมงค์ก็ยังอยู่ในกรุงเทพนะครับขนาดมาเก็บเห็ดนะครับผม ก็เลี้ยวขวานะครับเข้าบ้านธาตุนะครับ
รถส่วนตัว
อันนี้เดินทางคลิปที่สองนะครับพา แม่บ้านมาเจ็บนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อบ้านมาเจ็บได้หลายนะครับผม ก็เลยพาขึ้นขึ้นมานะครับนี่เลยครับ นี่เลยครับทางขึ้นครับผม บรรยากาศช่วงนี้สวยงามนะครับเพราะว่ามัน โอ้โห มันเป็นหน้าฝนนะครับผม เรามีสองเครื่องนะครับเครื่องหน้าและเครื่องหลัง
เลยบนสะทกสะท้านเลย
นี่ทางก็ชันนะครับผม
แม่นมันละซื้อ
สันอยู่นี่ครับผม เบิ่งนะครับของตกออกจากงานรถนะครับผมสันอีดีครับผม วันนี้เราสบายนะครับเราไม่ได้เป็นโชเฟอร์นะครับโอ้จิตอาสาเราล่วงนะครับผม นี่วันนี้เราเอา รถยี่ห้อไม่บอกนะครับผมบอกไม่ได้ ขึ้นแรงมากนะครับ คนนั่งถ่ายรูปก็สบายสบายนะครับวันนี้ไม่ได้ขับ
เสียงแต่เฝ้าแลลงมาอ้วน
วันนี้นะครับเราจะมีอาหารให้หรือไม่นะครับผม ไม่มีนะครับผม ก็ มาเจอ ลิงนะครับผม ลิงเป็นลิงป่านะครับเริ่มวิ่งลงมานะครับว่า เพื่อนคิดว่าจะมีอาหารเนาะ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาอาหารมานะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มดินเลย
เดี๋ยวเก็บเห็ดลงมาเดี๋ยวถ้าพ่อเดี๋ยวจะซื้อมาให้นะครับผม ได้ยินได้ยินเสียงแต่รถได้ยินเสียงแต่รถ หลบรถด้วยครับหลบรถด้วย
อุ้มลูก
มีลูกพ่อ
โอ้ลูกแฝดทีนึง
เออลูกแฝดเอ้า ขนาดลิงยังมีลูกแฝดเลยนะผม
บัวหนึ่งอยู่ในเอือกอันหนึ่งอยู่
บ้านตัดบ้านตัดลิ้นทองนะครับผมขึ้นมา โอเคครับ จะไปถึงปลายเห็ดเอาไทยเพิ่งนะครับผม มาฮอดไอ้นองกังหันอีกแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับเพิ่นปั้นน้ำนะครับผมหรือว่าบำบัดไฟฟ้ากับบลูนะครับ
ปั้นน้ำทรงหมู่บ้าน
ปั้นน้ำทรงหมู่บ้านนะครับผม พอมาถึงนองนี้แล้วจะมี แพนะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกเอาคือว่าไทยละมัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับผม นี่เลยนะครับแพ
เช่าได้เมาได้
เช่าได้มาได้นะครับผม
มีห้องน้ำด้วย
น้ำน้ำลึกอยู่นะครับ มีปลาเยอะนะครับผม
รถคันนี้ของแพ
นี่เรามาเจอรถหกล้อไม่รู้ว่าของใครนะครับผมข้างหลังตาม
มากว่าคันนี้
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับเฮามาฮอดปลาเห็ดแล้วครับผมมาหั่นญาติเห็ดกันนะครับบริไทยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่า มันขาญาติกันอยู่ นี่นะครับ มาถึงน้องโสได้เห็ดนะครับ เอ๊ะ เก็บปะเสีย นี่
อย่าอู้ไม่ออกให้นะหยุด หยุด
นี่นะครับ เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เราก็เจอเห็ดนะครับหนึ่งดอกนะครับ
บ่แม่นหนึ่งดอกเราเบิ่งนั่นได้เพื่อนนะ
เอ๊ะเอาเก็บให้พี่น้องครับเบิ้งเนี่ยเอายกยกขึ้นไหม
มันอย่างใหญ่
นี่นะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย ได้เห็ดนะครับผม นี่ยายอ่อนเห็นเพื่อนได้กับมนไหมครับได้หนึ่งดอกนะครับผม แต่ถามว่าเมียบ่ครับเมียครับทั้งเมียทั้งมันนะครับผม นี่ครับเพื่อนกับญาติเห็ดกันนะครับผม
ได้แล้ว
เพิ่งเข้ามาฮอดป้ายเห็ดนะครับได้เห็ดไป คนละประมาณหลายเติบนะครับผม เดี๋ยวถึงมองมันหลายๆเดี๋ยวไทยเมืองที่นึงครับผม เห็ดบ่บอกหมูเนาะมาหันหมูห้องหมูเอาเบิด อี
มาเคลียร์มาเคลียร์
มาเคลียร์ทั้งที่
มวนมาละ อย่าไอดิล่ะยุคนี้เพิ่นมาให้ไอเนาะ
เอาแล้วก็ตาของฉัน
โอ้คุณดิตาเขา
นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับการหาเห็ดเนาะครับ
เราหอยตอกย่างนี้นะ
ม่วนใส่ล่ะ
อ้อมแม่สู ความดอกบกแรกกระตาดอยู่
มนคือข่อยเลยยายมนคือข่อยเลย นี่ครับวิธีอีสานการเก็บเห็ดนะครับ เห็ดเห็ดเห็ดอันขมนะครับ หรือว่าเป็นเห็ดยูคานะครับ ผมเพราะว่า มองไหนที่เพิ่นมาหมุนเขาลองหมุนเบิ่งนะครับยายอ่อนใส่เสียแดงๆมันได้ไปแล้ว สามดอกแล้วนะครับผม นี่ยายชุ่มยุบเป็นแปลนได้แล้วนะครับผม
พอแล้ว ได้ค่ะลูกได้กิน
เอาก็บอกไอ้สัวเปิดอยู่คือไม่เห็น
เปิดใจบ้าน
นี่ครับยายอ่อนนั่งพับเพียบนะครับผม
นี้ดีเลย
เดี๋ยวหาหากล้องขอแม่
เดี๋ยวกดรับชมนะครับ เดี๋ยวเห็นอีกท้ายนึงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่มาเก็บเห็ดนะครับ ผม แต่ว่า ตอนนี้พักเที่ยงก่อนนะครับผมมากิน ข้าวเที่ยงนะครับ ผม กินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ ที่ เคนะครับ ผม ก็ ถามว่ามองนี้นะครับ เป็นตา สถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับผมถ้าจัดดีๆนะครับ สวยงามนะครับหนองน้ำใสนะครับ สะอาดนะครับผม
กะเพรากะเพราไหมคะตามสั่งมีเด้
กว้างขวางนะครับผม
กาแฟก็มีนะคะ
นะครับกินข้าวแล้วพี่น้องพักเที่ยง
มองเลยนะจ้า
ใส่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตะดาว
นะครับพี่น้องกินข้าวกัน
เอาไปเอามะม่วงเขาจะเหลือน่ะ
มองหันเลย
พักเที่ยงนะครับกินข้าวเสร็จแล้ว
ม่วงบ่
เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดเที่ยงนึงนะครับผม
ย่างเดี๋ยวมึง
กดรับชมครับ ตอนแรกว่าจะเก็บพากันเก็บอยู่นี่เองนะครับ มันเป็นอากาศฝนตกนะครับ ก็เลยพากัน เดินทางกลับแล้วนะครับ ได้เห็ดพอกินนะครับ ผมไม่ได้หลายนะครับ
แสดงว่าช่วงฝนตกเราก็ลงมาเนี่ยครับ
ฝนมันไหลมาจาก
แต่จังไหนคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดินทางกลับแล้วนะครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใหม่นะครับผมสายฝุ่น ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ